สำหรับพื้นที่จังหวัดยะลาเองนะคะ จุดที่คณะจะลงมาตรวจเยี่ยมและก็พบปะดูบรรยากาศนะคะ ก็คือที่ TK Park ยะลาอุทยานการเรียนรู้จังหวัดยะลานั่นเองค่ะ ด้านเทศบาลนครยะลานะคะ ก็เตรียมความพร้อมรับคณะ OIC ค่ะ เยี่ยมชม TK Park ยะลา ห้องสมุดมีชีวิตเพื่อสร้างโอกาสนะคะ เป็นพื้นที่การสร้างโอกาสให้เยาวชน และประชาชนทุกคนได้มีโอกาสเรียนรู้อย่างเท่าเทียม ตามแนวทางเมืองแห่งการเรียนรู้นั่นเองค่ะ บรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นบรรยากาศเมื่อครั้งท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ตรวจเยี่ยมในพื้นที่ค่ะ ซึ่งมาดูอุทยานการเรียนรู้ยะลาหรือ TK Park ยะลา ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่คณะกลุ่มประเทศมุสลิมค่ะ จะมาเยือนในวันพรุ่งนี้นะคะ คือวันที่ 12 มิถุนายน 2567 โดยจะเข้ามาเยี่ยมชมตามกิจกรรมเสริมสร้างความเข้าใจ และสานสัมพันธ์คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมประจำปี 2567 ครั้งที่ 2 ค่ะ เพื่อสื่อให้เห็นถึงการที่รัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องของระบบการศึกษาของเยาวชนชายแดนใต้นะคะ อย่างเท่าเทียม เทียบเท่ากับภูมิภาคอื่น TK Park ยะลานะคะ ถือว่าเป็นแหล่งที่มีความสำคัญของชาวจังหวัดยะลาเป็นอย่างมากค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินค่ะ ก็ได้มาเยี่ยมชม การดำเนินงานของ TK Park ยะลาที่มุ่งเน้นค่ะ ให้จังหวัดยะลาเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการเรียนรู้ ทั้งนี้ก็จะเห็นได้ว่า รัฐบาลนะคะก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องการศึกษาของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เพราะว่ามั่นใจว่าการศึกษานะคะจะช่วยให้คนเกิดการพัฒนา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาพื้นที่นั่นเองค่ะ ซึ่ง TK Park ยะลานะคะ เปิดให้บริการประชาชนทั่วไปอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2551 ค่ะ มีจุดมุ่งหมายที่จะตอบสนองให้เยาวชนประชาชนนะคะ มีโอกาสได้เข้าถึง และแสวงหาความรู้และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในรูปแบบของห้องสมุดมีชีวิตค่ะ ที่ครอบคลุมทั้งหนังสือ สื่อ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ แบบลงมือปฏิบัติจริงอย่างต่อเนื่องและหลากหลาย ตอบสนองความต้องการของเยาวชนและประชาชน ส่งผลให้อุทยานการเรียนรู้นะคะ เป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมและเสริมประสบการณ์เรียนรู้ของเด็กและเยาวชน รวมไปถึงพี่น้องประชาชน ขับเคลื่อนประเทศไทย ให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ที่แท้จริงค่ะ
ค่ะปัจจุบันนะคะ อุทยานการเรียนรู้ยะลาได้ย้ายไปที่อาคารใหม่ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งตั้งอยู่บนชั้น 2 ของอาคารศูนย์เยาวชนยะลาค่ะ ขยายพื้นที่การเรียนรู้ขนาด 10,000 ตารางเมตร และออกแบบพื้นที่สร้างสรรค์ให้ทันสมัย เหมาะสมแก่การเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ ผ่านสื่อกิจกรรมดนตรี และเทคโนโลยีมัลติมีเดีย สร้างโอกาสให้เยาวชนและประชาชนทุกคนได้มีโอกาสเรียนรู้ที่เท่าเทียมกัน นอกจากนี้นะคะ TK Park ยะลาได้จัดทำโครงการอีกหลายโครงการให้ครอบคลุมทุกทักษะการเรียนรู้ และรายละเอียดกิจกรรมที่กำลังจะออกแบบไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนเท่านั้น แต่ยังใส่ใจต่อสถานการณ์ในท้องถิ่น เพื่อให้เด็กๆ จาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ ตลอดจนจุดประกายความสนใจ การเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข